เป็นคนตาเล็กค่ะ แล้วก็ชั้นตาแบบไม่เท่ากันค่ะ รู้สึกว่าตาหัวตาปิดอะค่ะแบบมันมันไม่โอเคไม่สวย
รีวิวบีพราว
สวัสดีค่ะ พินโฟนนะคะ วันนี้ก็ทำตาครบ ห้า วันแล้วค่ะ วันนี้มีนัดมาตัดไหมค่ะ รู้สึกว่าชอบตาตัวเองมากเลยค่ะ
君の君の虜になってしまえばきっと。
แบบเป็นสองชั้นโอเคมากเลย ภูมิใจค่ะ เป็นคนตาเล็กค่ะ แล้วก็ชั้นตาแบบไม่เท่ากันค่ะ รู้สึกว่าตาหัวตาปิดอะค่ะแบบมันมันไม่โอเคไม่สวยค่ะ วันที่เริ่มทำใช่ไหมคะ รู้สึกว่าตอนนั้นตื่นเต้นค่ะแบบกลัวกลัวว่าจะกังวลว่าจะออกมาแบบไม่สวยหรือว่ากลัวเจ็บกลัวไม่โอเคอะค่ะ แต่ว่าพอทำออกมาแล้วก็คือถูกใจค่ะ ถูกใจเลย <laughs> เจ็บแค่นิดๆตอนฉีดยาชา มันเป็นการเจ็บที่แบบว่าเราทนได้ <laughs> ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออ่าชั้นตาดูดูโอเคขึ้น ดูสวยขึ้น ดูแบบว่าเหมาะเหมาะกับหน้าขึ้น รู้สึกว่าถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วออกมาสวยค่ะ ตอนแรกจะแบบไม่เท่ากัน ตอนนี้ก็คือเท่ากันโอเคมาก แล้วก็แบบชั้นตาดูสวยดูแบบว่าดูชัด หัวตาโอเค ตอนนี้ก็คือแบบมั่นใจในการแบบว่าถ่ายรูปทุกมุมเลยค่ะ ทำไมถึงเลือกทำที่นี่เหรอคะ ตอนแรกก็มีมีหลาย ๆ ที่ไว้ให้เลือกอะค่ะ แต่ว่าเอ่อไปเห็นรีวิวหลาย ๆ หลาย ๆ รีวิวก็สวยสวยโอเค แล้วก็ติดตามจากอ่าพี่พี่การ์ตูนนะคะ ใช่ หนูเห็นพี่การ์ตูนทำออกมาสวย หนูก็เลยทักไปถามว่าทำทำที่ไหน ก็เลยโอเค ตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากสนใจทำตาสองชั้นแนะนำให้แนะนำให้มาทำที่นี่ได้นะคะอ่าพี่ๆน่ารักมากทุกคนดูแลดูแลทั่วถึงแบบดูแลแบบน่ารักมากๆเลย เราทำออกมาก็โอเคมากคุณหมอมือเบามากเลยค่ะ แนะนำนะคะ จะได้มาสวยที่นี่ด้วยกันค่ะ